เช้านี้นะคะ โอ้โห ตื่นขึ้นมานะคะ คล้ายๆกับคางทูมเลยนะคะ นี่บานเป็นก้อนใหญ่แข็งร้อนมากนะคะ ทั้งซ้ายขวาเลยค่ะ เมื่อคืนนี้ก่อนขึ้นมาแค่ บอกคุณปวกว่าเราจะลองใช้เนี่ยสเปรย์น้ำส้มควันไม้ ฉีดไปที่รังกับประตูแค่นิดเดียว แต่กลิ่น มันก็ กลิ่นแรงมาก เหมือนเผาอะไรสักอย่าง ขึ้นมาก็นอนเมื่อคืนก็ดึกเหมือนกันนะคะ ก็แปรงฟันคิดว่าดีแล้ว แต่ว่าเป็นหนักกว่าเก่านี่ไม่รู้เกิดจากอะไร เดี๋ยวต้องลองถอนพิษดู ขอยอมรับผิดก่อนนะคะว่าขอโทษด้วยที่ไปไล่รังเขานะคะ สวัสดีนะคะกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา แชร์ประสบการณ์การดูแลรักษาตนเองนะคะ อันนี้ ไม่ใช่โงเ่เฮงดีนะคะ คือว่าต่อมน้ำลายโตสองข้าง สาเหตุมาจากเมื่อวานนี้อากาศร้อนสุดๆนะคะ แล้ว เราก็ เจอผลไม้มะม่วงมหาชนกมะม่วงน้ำดอกไม้สุก ซึ่งเป็นผลไม้ฤทธิ์ร้อน แสนอร่อยเยอะเหลือเกินนะคะ แถมใบชะพลู เอาชัยยาคั่ว โหแต่ละเมนูนี้ฤทธิ์ร้อนมาก ทานอร่อยเกินลืมปรับสมดุลนะอันนี้เหตุเรื่องอาหารอย่างหนึ่งนะคะ อันที่สอง เคี้ยวแล้วเนี่ย เนื่องจากเรามีสะพานฟันตรงนี้นะคะ เจอน้ำพริกตะไคร้เข้าไปด้วยนะคะ ก็ทำความสะอาดไม่เรียบร้อยก็จะไปอยู่ตามซอกฟันนะคะ ใช้ซุปเปอร์ฟอสแล้วก็รีบรีบรีบเอาไม่ออกนะคะ ด้านนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเมื่อคืนนี้นอนเที่ยงคืนกว่าๆอีกนะคะ ดีมากเลยค่ะ ตั้งแต่เป็นผู้ช่วยธรรมาริกร นาฬิกาชีวิตปลุกตี 4โอ้ยลุกขึ้นมาอ้าวเข้าห้องน้ำ ตี 4แล้วอย่านอนเลย เดี๋ยวจะ หลับไม่ตื่น อาบน้ำอะไรเรียบร้อยเสร็จ นั่งสมาธิเลยค่ะ นั่งสมาธิตามรูปแบบนะคะก็คือ1ชั่วโมง ปรากฏว่าโอ้โหนิวรณ์แบบง่วงนอนแบบอย่างนี้เลยค่ะ เห็นชัดๆเลยว่า ถ้าร่างกายไม่พร้อมมากเนี่ย เราก็จะเห็นเวทนาแบบเนี้ยเยอะมาก ยืดมาแล้วหลังตรงกันแล้ว ไม่สำเร็จ เพราะตอนในคอร์สเราเห็นท่านหนึ่งที่แบบหลังคอตรงนี้จะหลับสบายเกินก็ต้องยืดคอแบบนี้นะคะ ทำยังไงคะ นั่งเสร็จ1ชั่วโมงสวดมนต์เสร็จเรียบร้อย 6:30 พักผ่อนดีกว่านะ ร่างกายต้องการพักผ่อน นอนแค่เหยียดกายเฉยๆนะคะ ตื่นมาอีกทีเกือบ 10 โมงเนี่ยแหละค่ะ <laughs> เลยทำยังไงคะ ตื่นขึ้นมาเสร็จ โอ้โห ตรงนี้บวมโตเจ็บมาก เริ่มด้วยการดีท็อกค่ะเราก็มีชุดดีท็อกของเราด้วยน้ำสมุนไพรในตัวของเราเองดีท็อกเสร็จอาบน้ำสระผมออกมา ก็มาคุยกันเนี่ยนะคะ เราก็จะ กัวซาหน้านะคะ ถอนพิษอีกทีหนึ่งเราใช้น้ำมันเอ็นยืดในการ ทานะคะ แล้วก็ถ้าเกิด กระเดวิดไม่มีน้ำมันเอ็นยืดก็น้ำมันมะพร้าวน้ำมันอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันลื่นๆนะคะ ทาบริเวณที่เราจะกัวซานะคะ จำได้หรือเปล่าเอ่ยอันนี้ก็เป็นกัวซาบริเวณตับนะคะ ตับร้อนเราก็กัวซาตับ ตรงนี้ก็ตานะคะใช้สายตาเยอะมากช่วงนี้ไม่ใช่อะไรค่ะจ้องจอโทรศัพท์ <laughs> ตรงนี้ก็ขูดอีกเท่าที่เรารู้สึกสบายนะคะ ตรงนี้ปอดอย่างนี้ก็ปอดก็ไม่มีปัญหาอะไร <coughs> นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็กระเพาะอาหารนะคะเมื่อวานนี้คงเจอพริกไปเยอะ <laughs> อันนี้ก็บริเวณมดลูกนะคะ ก็คอเริ่ม <coughs> แบบนี้ก็ลองดูนะคะขูดขึ้นนะคะ เบาๆก็ได้นะคะโอ้ยแล้วตรงนี้ก็ต่อมน้ำลายก็ขูดได้นะคะแต่ก็ขูดขึ้นเหมือนกันโอ้โหเวลาขูดไปรู้สึกเลยว่า น้ำลายออกมาเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้แปรงฟันก่อนมาแล้วก็ลองใช้ซูเปอร์ฟอสอีกทีนึงนะคะก็ยังมีเศษอาหารค้างอยู่ นี่แหละค่ะความรีบของเรา เห็นไหมคะ ตรงนี้ถ้าเริ่มมีเสลดก็จะแดงนิดนึง ตรงไหนไม่เมื่อยก็ขูดไปเลยนะคะคอคือ โอ้ตรงนี้ วิธีที่เร็วอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือ หยอดหูแนว เพราะว่ามันร้อนมาก เคยได้ยินไหมคะว่าร้อนจนหูดับ ตับไหม้ เราก็จะใช้น้ำมันเขียวสักเล็กน้อยนะคะ คลึงตรงนี้ 3 นาทีนะคะ ทำไมต้อง 3 นาทีด้วย ก็ถ้าไม่จับเวลาก็นับ1ถึง180 ช้าๆ ดูตรงนี้ไปด้วยว่ามันเกิดแล้วมันดับยังไงนะคะ ที่จริงถ้าปล่อยไว้มันก็จะยุบแต่ว่า เราควรจะดูแลสังขารเขาหน่อยนะคะ เขาให้มาใช้แล้ว อย่าทรมานเขาเกิน สมมุติว่าครบ 3 นาทีแล้วนะคะ ก็เท โอ้โห นี่ขนาดแป๊บเดียวนะ น้ำร้อนเจี๊ยก แล้วก็อย่าลืมนะคะ เพื่อความสมดุลก็ข้างขวาด้วยนะคะ อันนี้เป็นน้ำย่านางสกัดนะคะ ใส่หลอดหยอดตาหยอดหูล้างจมูกได้ ข้างขวาก็คลึงไป สบายสบายนะคะโอ้โหนี่รู้สึกเริ่มยุบเลยนะคะ เมื่อกี้เราใช้น้ำมันเขียวป้ายตรงบริเวณเหงือกด้านล่างใกล้ๆสะพานฟันที่ขูดออกมาแล้วเจอเศษอาหารติดอยู่ด้วยนะ นี่แหละค่ะผลของการที่ ตอนเด็กๆชอบตกปลานะคะ เพราะฉะนั้น ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นกรรมน่าจะยังเหลือติดอยู่นิดหน่อย จะมีปัญหาเรื่องฟันเยอะพอสมควร มีปัญหา เรื่องฟัน ฟัน ไม่เข้าบ้างก็ต้องดัดฟัน พอตอนดัดฟันลวดก็จะเกี่ยวตามมุมปากเป็นแผลเวอะหวะ ทานอะไรก็แสบมาก เหมือนตอนที่เราตกเบ็ดแล้วก็วัดเขาก็มาเนาะ มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ ก็ ใช้กันไปนะคะ รับแล้วก็จะโชคดี หลับตาแล้วก็ทำ ซ้ายขวานะคะ เหมือนปัดน้ำฝน ล้างตานิดหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ใช้สายตาเยอะมาก ลองดูนะคะ จมูกไม่ค่อยได้ล้างเท่าไหร่ เพราะจะแสบคอมาก หมดพอดี ก็ถ้าล้างก็หยอดได้เลยนะคะ จะไอ เสร็จแล้วเราก็จะมาการ สร้าง เขาเรียกว่าพลังลมปราณนะคะ สดชื่นมาก สดชื่นแจ่มใสมีพลังนะคะ ปฏิบัติภารกิจต่อกันเลยนะคะ สวัสดีนะคะ